สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ได้เวลาป้าอรนะคะ จะชำผักนะคะ ตอนแลง ก็เป็นผักหอมบัวนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ ผักหอมบัว ก็จะเป็นผักหอมบัวแบ่งผักหอมบัวเลยเนาะ นี่นะคะ เป็นหอมเลยนะคะ หอมเลย ป้าอรจะเอามาชำอีกนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมแปลงก่อนนะคะ เตรียมแปลงก่อน ก็เตรียมได้ครึ่งนึงแล้วนะคะ นี่นะคะ แปลงป้าอรเตรียมได้ครึ่งนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาผักนะคะ ผักบุผักหอมบัวนะคะ หอมบัว เป็นหอมเลยนะคะ หอมเลย เอามาชำนะคะ เอามาชำ ป้าอรก็คัดแยกออกมาจากแปลงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาชำใหม่นะคะ พูดง่ายๆคือขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะขยายพันธุ์ เป็นหอมเลยนะคะ หอมเลย ปรุงอาหารก็ด้วยใบนะคะ ด้วยใบ อย่างหัวหอมแบ่งเนี้ยป้าอรปลูกเนาะหอมแบ่ง ถอนเป็นต้นเนาะค่ะเนาะถอนเป็นต้น แต่นี่เป็นหอมเลยนะคะ หอมเลย เดี๋ยวป้าอรจะมาทำนะคะทำ ขยายพันธุ์ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เยอะๆ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี รดน้ำให้เปียกๆก่อน แล้วก็จะเอาต้นหอมนะคะชำนะคะ ขยายพันธุ์ หอมบัวเลย ป้าอรจะขยายให้เต็มแปลงเลยนะคะ ก็เรื่อยๆค่ะทุกท่าน รดให้เปียกๆนะคะ แล้วก็เอาหัวหอมมาเหน็บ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 เลยนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูต้นหอมป้าออนนะคะ ต้นหอมที่ป้าออนจะชำนะคะ นี่นะคะ คุณ เอฟ ซี หอมที่ป้าออนจะชำนะคะนี่ค่ะ เป็นต้นหอมเลยนะคะ เวลาเรา เราจะกินใบเนี่ยก็ เด็ดๆเอานะคะเด็ดๆเอา ตามลำต้นเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องถอนเป็นต้นนะคะ ก็อย่างที่คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นโน่นนะคะโน่นค่ะใช่หมดเลยนะคะเพราะว่าป้าออน เป็นคนชำกับมือของป้าออนเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าออนก็จะมาชำนะคะจะมาชำ นี่นะคะ สังเกตได้เลยค่ะทุกท่าน ที่เขียวๆที่ตรงตรงหน้าคุณ เอฟ ซี เนี่ยก็ ป้าออนก็ชำอย่างนี้นะคะชำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมาแยกนะคะแยกแยกต้นอย่างนี้นะคะคุณ เอฟ ซี แยกต้นนะคะเนี่ยค่ะแยกออกมาเนี่ยนะคะ ก็ได้สองต้นนะคะเนี่ยค่ะชำลงดินเลยนะคะ ก็ชำเลยนะคะชำเลย ชำหอมชำหอม นี่นะคะ ป้าออนก็ทำอย่างนี้นะคะ ที่คุณ เอฟ ซี เห็นเห็นเนี่ยก็ป้าออนก็ทำอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ชำไปเลยนะคะเนี่ยชำเรื่อยๆเลย ต้นหอมเรานะคะก็จะขยาย ขยายพันธุ์นะคะเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ หอมบัวเลยนะคะหอมบัวเลย เขียวปิดเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าป้าออนให้ปุ๋ยนะคะให้ปุ๋ยเป็นมูลไก่นะคะคุณ เอฟ ซี มูลไก่ มูลไก่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะเขียวนะคะเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาดูแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะป้าออนก็ทำของป้าออนประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วอีกไม่นานก็คงจะเขียวปึ๊ดนะคะ เหมือน ต้นที่ป้าออนทำแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ป้าออนก็ทำอย่างนี้นะคะเอามาแยกต้นออกนะคะ ชำเลยนะคะ ขยายพันธุ์ ค่ำแล้ว เร่งทำให้เสร็จก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี ชำผักหอมต้องชำตอนเย็นๆนะคะ ตอนเช้าก็จะได้ชื่นมื่นนะคะคุณ เอฟ ซี คุณ เอฟ ซี ลองเอาไปทำดูนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ สูตรป้าอรนะคะ สูตรป้าอร ขยายพันธุ์พันธุ์หอมนะคะ หอมเลย ว่าจะขึ้นเขียวเหมือนของป้าอรชำหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสูตรป้าอรนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเขียวค่ะคุณ เอฟ ซี ก็ขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราเอาปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำให้เขากินเนาะค่ะเนาะ ก็โอเคนะคะ ก็ชำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาแกบนะคะ แกบโรย อันนี้เป็นแกบนะคะ แกบ ก็โรยเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะพรุ่งนี้ก็รดน้ำนะคะตามนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว ทำหอมยามแลง ขยายพันธุ์นะคะหอมเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีนะคะ